สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ที่เดิมเมื่อกี้นั่งอยู่ที่เดิม เมื่อกี้ดูรายการพี่แอนไปแล้วก็เลื่อนมาเจอพอดี รายการอะไรอะ The Exclusive Interview ใช่ไหมไม่ถูกก็ขออภัยอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาดูเนาะไม่กี่นาที เพราะว่าเดี๋ยวพี่เจี๊ยบต้องไปพักแล้ว เนื่องจากเนื่องจากนั่งนานแล้วมันจะทำให้เออขาบวมเนาะทีละนิดทีละหน่อย ทีละ EP ทีละเอ่อวิดีโอเนาะปะเราไปดูก่อน เราไปดูเอ่อวิดีโอความน่ารักสั้นๆของเขากัน ไปค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
เสียงเบาเนาะเบา
We are Ling On
โอเค
คุณหมอปรดาเจ้าของโรงพยาบาล ทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งเก่ง
จริงจริง
นี่คือน้องเอิญสนิธาดา ดาวรุ่งดวงใหม่ที่กำลังมาแรงที่สุด
ปังไม่ไหวพอดีโอเคชายาอ๋อ
บินปะบินปะลอยเลยปะ
ลอยแล้ว
คือเรียกแล้วหันปะ
เรียกเร็วไม่หันไม่รู้จัก
เรียกแล้วไม่หันแปลว่าหยิ่ง
เออ
แบบ
อืมน่ารัก
เออ
ขอเชิดเลย
เออ บินแล้ว
ไม่เกินจริง
สร้างสรรค์นะ เออแต่ละ
เออสร้างสรรค์ดีค่ะ
สร้างสรรค์ดีชอบชอบแต่เราก็เขินเป็นนะ
สมสายา
ก็คือเขาว่าเราสวยแหละ
อืม อืม
เออ เรายอมรับในความสวย ฉันไม่ยอมรับก็เขาก็หาว่าเราแบบเก๊กอีก ก็ต้องแบบ ก็แบบโอเคก็ได้ก็ได้ค่ะ
เออ เออ
ลอยแล้ว
เอ้ย ช่วงนี้คำศัพท์จะเกี่ยวกันจำคำศัพท์ใหม่ๆไหม
เราไม่ต้องจำขนาดนั้นอะเราแค่แบบเห็นแล้วจำได้แค่นั้นเองอะไม่ก็แค่แบบรู้ว่าหมายความว่ายังไงก็พอ
วันหนึ่งหลิงต้องจำอะไรบ้างเหรอ นี่อะไร
อืม
ไม่
อ๋อ
อืม
ต้องจำ
หมายก็คือทำความเข้าใจกับคำนั้น
เออแล้วก็ไม่ต้องจำเห็นอีกทีก็ค่อยว่ากัน
แต่แต่คือหลิงอ่ะคือสมมติว่าหลิงเห็นคำศัพท์นี้ แล้วมันคือมันก็ไม่มีใครอธิบายก็คือมันไม่มีที่มาที่ไปไงหลิงก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร คือเธอรู้ได้ไงสมมติเขามีศัพท์ใหม่เข้ามา
อืม
แล้วเธอจะ search อะไรให้รู้ว่าอ้าวคำนี้แปลว่าอะไร
ส่วนมากออมอ่านแบบคอมเมนต์อ่าน reply อะไรอย่างเงี้ยว่ามันแปลว่าอะไร
อย่างที่บอกว่าอะไรพีระมิดอะไรสักอย่างอ่ะ เออ อันนี้อะหลิงก็
อันนี้เดาเอา
เดาว่า
เดาเอาว่ายอดพีระมิดก็แปลว่าที่สุด
ยอด พีระมิดก็คือตรงตรงจุด
yes
ตรงตรงแบบไหน
แล้วคำว่าเมะกับเคอะออมรู้อยู่แล้ว
อันเนี้ยไม่รู้เลย
แต่ก่อนเพื่อนอ่านอนิเมะมึงแล้วเพื่อนก็เอามาเล่าให้ฟัง
อ๋อ อ๋อ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม อ๋อ
ชายาน้องออมยอบเทไทยแลนด์
เพียวเพีย
Queen of Tears เหรอ
ว้า
อืม
เหมาะ
ว
เหมาะลอยตาม ตามพี่มาน้อง
ก็ดีใจค่ะก็อยากพัฒนาขึ้นไปอีกนะแล้วก็อยากให้พวกเราได้รับโอกาสไปเรื่อยๆเลย
เออ อ่า
อืม
เคมีปีศาจอืมเคมีปีศาจยังไง
อ่าคำนี้ได้ยินบ่อย
เพราะเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเคมีแล้วมันเหมือนมันเป็นแบบธรรมชาติของพวกเราเองอะมันก็เลยแบบ
ใช่มันเป็นธรรมชาติไงมันเราเลย
โชคดีว่ามันออกมาแล้วแบบคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืมมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่เห็นอะไรบางอย่างในตัวหมายถึงเหมือนเขาเห็นตั้งแต่แรกตอนที่เราอยู่ด้วยกันหรือเปล่า คือแฟนคลับก็เขาก็ตั้งใจถ่ายไง
อืมอืม
มันก็มันก็จะมี moment ที่แบบอะไรที่ magic moment น่ะที่เราแบบ
อืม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 
โอ้ก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน
พวกเราเป็นธรรมชาติมากจนคิดจนคนคิดว่าไม่ได้แสดง
เออถ้าถ้าทำให้ทำให้คนเชื่อได้หลิงก็ดีใจ แสดงว่าหลิงแบบ hit the goal แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื
เป็น
ม
step ที่เหมือนรางวัลประสบความสำเร็จอะถ้าเขาเชื่อนะ ว่าหลิงเป็นตัวละครฟาราดา ก็ถือว่าแบบเออชมตัวเองบ้าง step นี้ก็ต้องชมตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาถ้าเขารู้สึกนะเออ
จริงจริงมันเหมือนจริงปรากฏการณ์
เออแฟนๆชอบมาหาเราเยอะๆเราก็เกรงใจนะไม่ใช่ไม่เกรงใจแต่ลิงลิงนะลิงเกรงใจ
ตีบทแตก
เพราะว่าคือเวลาเข้าเข้าเข้ามาที่ช่องอะก็แสดงว่าเรามีอะไรที่จะต้องทำซึ่งเราก็จะอยู่ข้างบนหรือว่าแบบ
อืมลงไปข้างล่างได้แป๊บเดียว
อาจจะลงไปสัมเออใช่แฟนๆก็จะเห็นตอนที่เรามา ซึ่ง
แป๊บเดียว
เขามาเช้ามากสมมติหลิงนัดมาหกโมงเขามาตั้งแต่ตีสี่อะไรอย่างเงี้ยนัดมาแต่งหน้าหลิงซึ่งหลิงอะไม่ไม่ยังไม่ได้แต่งหน้าเขาอาจจะไม่เห็นหน้าหลิงด้วยซ้ำอะเออมันก็เกรงใจไงแต่บางทีอะก็ไม่ต้องมาเช้าขนาดนั้นก็ได้เพราะหลิงยังไม่ได้แต่งหน้าไงเออมาสักเที่ยง
ใช่ไหม โอ้เกินมาก อืมอืมอืม อืม
<laughs> ห้ามมาตีสี่นะคะได้ปะ
น่า
เออเรา
เออเพราะ
รักเนาะ
ห้ามเขามา
เกรงใจอะ
น่ารักเนาะ
เราห้ามเขามาเช้ามืดได้ปะ
เออ
ไม่ได้หรอ เราเป็นห่วงพวกเขาอะเราอยากให้พวกเขาได้นอนหลับเต็มที่แล้วแบบเดินทางเช้ามืดมันก็ฟ้ายังมืดอยู่อะไรเงี้ย
เออ ห่วงตัวเองก่อน
คนเองก่อน
แต่ว่าคือก็เข้าใจแหละว่าแบบการที่การที่เขารอเราเราก็เป็นห่วงเขาใช่ไหมล่ะเออก็แต่เราก็ดีใจนะที่ได้เจออะถ้ามาก็ถ่ายรูปกับป้ายด้วยนะ
อืม
จากวันแรกคิดว่าสองคนจะมีแค่นี
เรา
้
อืม
ไม่ได้เราไม่คาดหวังดีกว่าค่ะคือเราทำเราก็ทำเต็มที่แต่ว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะมีวันนี้แต่พอมีจริงๆมันก็เกินคาดมันก็กลายเป็นคำว่าเกินคาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มตอนที่หมอหลวงอะลิงก็ดีใจมากๆแล้วนะที่มีคนแบบจำจำเราได้อะไรอย่างเงี้ยพอ
ไม่เคยดู
ฝืนใจซ่อนรักอะก็คือติดตามคน support คนชื่นชอบเยอะเราก็แบบดีใจแล้วมันเป็นภาพที่แบบไม่เคยอยู่ในหัวแต่ตอนนี้มีแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ทำให้มีภาพนี้ในชีวิตของหลิง
เยอะมากจริง การทำให้บ้างไหม
หลิงเคยเล่น TikTok แล้วไล่เห็นว่าเขาอะไลฟ์สดวาดรูปเราด้วย ซึ่งเขาวาดละเอียดมากนะใช่
อ๋อที่เราเปิดให้ดูว่า
ซึ่งเขาวาดละเอียดมากนะ
ใช่แล้วแบบเขาวาดทุกวันเลยเขาไลฟ์สดวาดทุกวันคือออมเล่นแอปนั้นทุกวันใช่ไหมคะแล้วก็จะเจอเขาไลฟ์อยู่ในแอปนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออมือมือเนาะอืม
อืมดีใจมากแล้วก็มีคนที่แบบเหมือนมีคนรู้จักว่าแบบเขาบอกว่าเออพี่เขาทำงานเหมือนวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชอบหลิงมากแล้วเขาก็วาดวาดหน้าหลิงทุกวันทุกวันเลยแล้วก็มีบางบางอันที่เขาวาดวาดจากใจซ่อนรักในซีนก็มีซึ่งหลิงก็เห็นนะเออ
แล้วมหาราณียูซันเออ
อืมคือออมบอกว่าไม่เอานะคือคนจะซื้อของมาให้ออมบอกไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบออมรู้สึกว่ามัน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 แพงเกินอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบของบางอย่างเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าเราจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบรองเท้าคู่นี้แฟนคลับก็ซื้อให้นะเราก็ดีใจเราก็ไม่เคยมีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ดีใจแต่ว่าบอกแฟนคลับเสมอว่าอย่าเสียเงินให้เราเยอะอะไรเงี้ยแค่มาเจอกันก็พอแล้วหรือแค่ส่งใจมาก็พอแล้วอืมก็ต้องรู้สึก
อืม
ชื่อเอ็มลบ
คือ
ดีใจสิแฟนๆช่วยกันปั่นแท็กนะบางครั้งเรานอนไปแล้วแต่พวกเขายังไม่ได้นอนเลย
หนึ่งเออ จะทำยังไง
คือ ของหลิงก็คงไม่กลับไปอะเพราะว่ามันเลิกกันแบบแรงมากนะจริงๆอะแล้วถ้าแบบมีคนที่ดีกว่าเราก็ควร
เออ เข้าใจเนาะเข้าใจ
move on
พี่หลิงจะเรียกน้องออมว่าน้องออมทุกคำเลยรู้ตัวไหม
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวหรอ น้องออม อืม
เพิ่งรู้ตัว
น้องออม จริงๆก็มีสรรพนามสรรพนามเหรอสรรพนามเยอะนะน้องออมฉันเธอ คุณคุณ แต่ว่าก็จะติดเรียกน้องออมมากกว่า
หากันใหม่กันบ้างไหม
มีท่าเต่าเพิ่มมาแล้ว
ท่าเต่าเหรอคือหลิงอ่ะมันมันเป็นท่าที่แบบคือหลิงชอบนั่งดูเต่าตอนเด็กๆมากแล้วก็สังเกตเห็นว่าแบบสมมติมีคู่หัวหัวหัวเต่าใช่ปะ
อ่ะสมมตินี่หัวเต่าสมมตินี่หัวเต่า
หัวเต่า กับหัวเต่าอีกอันหนึ่ง
อือหือ
เออแล้วมันจะชอบแกล้งกันอย่างเงี้ยแล้วอีกคนนึงก็ถอยถอยถอยอีกคนนึงก็ต่อต่อต่อใช่มีมีเต่าสองตัว
นี่ฉันเคยเห็นนะ ฉันเคยเห็น
มันเป็นเต่าสองตัวสู้กัน
ไม่ไม่สู้มันอีกตัวหนึ่งจะไม่สู้
แล้วอีกตัวหนึ่งว่ายหนีปะ
อีกตัวหนึ่งก็จะถอยทำอันนี้ต้องต่อยแหละหลบมวย
เคยงอนกันบ้างไหมค่ะ
ฮะ
ไม่มี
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 คนเรารักกันไว้เถิดอย่างอนกันเลยอย่าทะเลาะกันเลยมาพูดอะไรกันอีกไม่พูดอีก
น่ารักน้องน่ารักน้องดีจังเลยอะ
เออที่คุณบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์
อันนั้นคือคุณไม่มีสิทธิ์ไม่ได้งอนนี่ฉันเล่นเล่น
ที่ส่วนมากเขางอนกันจริงจังก็เริ่มจากเล่นๆเลยแหละก็คือ
อะไร
เออเวลาแบบ
บ้าแต่เราไม่มีสิทธิ์กันเรื่องธรรมดาเลยเรื่องเค้กมะพร้าวอย่างเงี้ยลูกมี่แบบจะกินเค้กมะพร้าวแต่งอนผมวะ
เนี่ย ฉันเคยเห็นอ๋อแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เรานะหมายถึงว่าแบบเห็นใน TikTok อะแบบว่า
อืม
วันนี้กินอะไรดีได้หมดเลยเธอคิดสีคิดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออเออ
อันนั้นน่ะงอนเลย
เออ งอนเลยจากเล่นๆอะมันก็กลายเป็นงอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
แบบอุ้ยเรื่องมากเนาะไม่ต้องกินอย่างเงี้ย
เออ
แล้วง้อยังไง
ไม่แต่ว่าเราเป็นคนง่ายๆง้อเหรอ
ใช่เออเรา
เออนึก
แต่เราไม่เคยงอนกันไง
เออ
ใช่เราก็เลยไม่ง้อกัน
อืม
จำได้ว่าตอนถ่ายต้องแบบเก่งหน้าท้องด้วยอะเพราะมันจะต้องแบ้บโน้มลงไว้
โอ เออ
อืมถ้าเรา
แล้วด้วยชุดทั้งสองคนมันมัน action ยากอะ
อืม
เออก็แต่ก็ดีมันเป็น scene ที่แบบจริงๆตอนแรกมันมีความหมายนะสำหรับหลิงอะเออชอบ
แต่
มันเป็นสายตาชอบสายตา
คือฉันถูก ตก
ตัวเองที่มองเธอตอนที่ฉันเมาอะแต่มันน่าจะไม่เยอะ
ใช่ใช่ใช่
มันแบบ
อะไรเงี้ย
มันสัมผัสได้เลยซีนนั้นอะ
เออมัน มันเป็นมันมันคือความคิดถึงอะมันคือความคิดถึงที่แบบที่ตอนไม่มีสติแล้ว
สายตาตอนนั้นคือโดนตกเลยจริงๆอืมอืมอืม
เออ แล้วก็มีความเสียใจด้วย แล้วก็มีความแบบ
อื ม
อืม
เออเยอะอยู
พวกเราก็จะร้องไห้เนาะ
่ พอพอซึ้งเสร็จก็ดูเดือด
น่ารักเลยในซีรีส์กับในชีวิตจริง
attack ในชีวิตจริงสนุกกว่าเยอะในซีรีส์มันยังมี blocking ใช่ปะล่ะแต่ในชีวิตจริงเราสามารถทำอะไรพี่หนิงก็ได้
หรอ เออ ฉันเห็นอาการน้องออม ฉันก็อยากพูดคำนี้เพราะว่าน้องออมเขิน
ไม่ก็ปกติอะไม่คือปกติพี่หลิงอะจะเป็นคน attack เอ้ยจะเป็นคนโดนออม attack
ใช่แล้วหลิงก็จะเขินไง
คือออมจะเล่นคือทุกอย่างในนั้นน่ะเราเต็มใจหมดเลยนะคือเราสามารถจุ๊บหัวพี่หลิงได้โดยที่แบบเราไม่ได้เขินอะไรหรือว่าแบบพี่หลิงสามารถจุ๊บหัวออมได้โดยที่ออมไม่ได้เขินอะไรแต่ว่าวันนั้นปกติพี่หลิงมาใกล้หน้าออมเฉยเลยแล้วออมก็แบบเฮ้ยปกติหลิงหลิงลองไม่เล่นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยพี่หลิง
ใช่ เออ
attack ครับ
ฮะจูบได้ปะเป็นอะไรฮะเขินเหรอฮะ
อุ้ยเธอรายการอะไรเดี๋ยวไปดูมันมันเป็นทางช่องใช่ไหมบทบาทที่อยากเล่น
เอาเอาน้องออมก่อน น้องออมอยากเล่นเป็นอะไร
ออมอยากเล่นคือมันไม่เจาะจงอาชีพอะแต่ว่าออมอยากเล่นพีเรียดแบบ
เหมาะ
เจ้าค่ะอย่างเงี้ย
เหมาะ
แล้วเราก็ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะหรือแบบว่าไม่แบบชิว
อืม ของเราเหรอเต้าหญิงได้ไหม
อืม
แบบเหมือน
ๆเต็มยศ
ณเดชน์กับยาย่า
เออเออ
อันนั้นกะถ้าพี่ณเดชน์กับยาเธอเป็นบอดี้การ์ดและฉันน่ะเป็นเจ้าหญิงใช่
อ๋อฉันเป็นบอดี้การ์ดเหรอ
อ่า
ก็แบบเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดอย่างนี้กับข้า คลีเช่มั้ง
เขาพูดอย่างนี้จริงปะ
ไม่ออมอะเล่นแบบตลกมาก
อ๋อ แล้วแล้วไม่เล่นละ เอาเป็นเอาเป็นบริการดก็ได้ เออ ก็อยากให้คนรู้จัก หลิง-ออมมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมสามารถแบบเติบโตในด้านการงานอาชีพของเราได้อย่างดี
อืม เออ ไม่ใช่แค่ แค่เฉพาะกลุ่มหรือว่าใด ๆ แต่อยากให้คนทั้งโลกได้รู้จักซีรีส์ไทยที่ หลิง-ออม เล่นทางช่องสาม
อืม
อะไรอะแฟนมีอินฮ่องกง
ค่ะ แฟนมีตที่จัดขึ้นเร็วๆนี้ที่ฮ่องกง ตื่นเต้นมากดีใจมากที่ที่ที่แรกที่กลับไปเป็นเป็นบ้านเกิดหนู
บ้านเกิด
อ่า
เออ ก็อยากอยากรีบกลับไปเจอแฟนๆแล้ว หวังว่าแฟนๆจะจะมีความสุขนะคะ หวังว่าจะได้ภาษาที่หนูสะสมมาครึ่งชีวิตจะได้ใช้แฟนมีตครั้งนี้
อ่าอ่าอ่า เออ
อย่างเป็นประโยชน์
ถึงฮ่องกงแล้วเมนูแรกที่อยากให้น้องออมได้กินคืออะไร
โอ้
น้องออมเหรอ
เราอยากให้พี่หลิงหลิงอะพาไปกินร้านอร่อยมากเลยเธอจะแนะนำร้านอะไรเมนูอะไรให้เรา
เออเออออเดอร์เลย
อืม น้องออม น้องออมไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่พาไปกินก๋วยเตี๋ยว ชอบกินอาหารอิตาลีไหมที่ฮ่องกงเหรอหรือว่าต้องต้องอาหารฮ่องกง
เนี่ย ถ้าอยากกินอาหารจีนอะ
ถ้าอาหารจริงก็ต้องติ่มซำ
อ่าอ่า
ฮ่องกง
จริงๆหลิงชอบกินติ่มซำมาก
เออเออเออ
ชอบกินติ่มซำแล้วก็ทาร์ตไข่
เออเออ
ติ่มซำทาร์ตไข่ชานม
อ
อยากกินชานมื
ชานม
ม
ชานมเขาชงอร่อยนะ ชงแบบ ไม่ใช่ชานมที่ฮ่องกงเขาชงอย่างนั้น
ไม่แต่ก็ชงอย่างนั้น
ใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนบ้านเราเนาะ
เออเขาชงแบบ professional
พาไปกินด้วยนะ
เออ
เออเดี๋ยวพาไป
อันนี้เรื่องจริงอยากกินชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกเหรอ
อืม
ได้
มีปะ
มีมีมี
สุดท้ายได้แค่เป็นแฟนก่อนที่ไปเจอกันหน่อยค่ะแฟนๆฮ่องกง
咁好啦，因為今次去香港嘅關係，所以我就講粵語啦。
หึ อืม
誒，多謝大家支持我們的秘密玲玲玲岸。誒，希望連岸粉絲見面會可以見到大家啦，同埋希望可以帶驚喜同埋快樂俾大家。多謝你哋嘅支持，
See you guys. Bye.
拜拜。อยู่แล้ว professional
เธอสระผมไหม
ฉันสระผมทุกวันค่ะ
หอมไหม
ฉันหลีกเป็นคนสระผมทุกวัน
เหมือนน้องออมบอก
ก็พอเราสเปเออเพราะเราทำงานทุกวัน ไม่ทำงานหลิงก็สระแค่แบบออกไปข้างนอกหลิงก็
โอ้หอมมาก
จุบได้ปะ
ทำหน้านี้แล้วจูบลงมา
ก็เป็นความน่ารัก
ไม่มีใครจูบเลย
ก็เป็นความน่ารัก
แต่ขอจุ๊บเหม่งแทนได้ไหม
เขาทำยังไงเขาก็แบบ
พี่เหม่งมีอะไร
ถ้ามองน่ารักทำยังไงก็มองน่ารัก
พี่เหม่งมีอะไร พี่เหม่งมีอะไร
โอ้ยสูตาแท้อ้าวโอเคทุกคนน่ารัก น่ารักเลยแล้วก็คือซีนที่ซีนที่ เอ่อแบบหนึ่งที่จะเป็นรายการน่าจะเป็นรายการของทางทีวี ซึ่งแน่นอนว่าพี่จะไม่สามารถเรียกได้หรอก มันไม่สามารถลงตรงนี้ได้เธอ ถ้ามันมันลงตรงเนี้ย มันต้องปิดเนื้อหาแน่นอน ถ้า on TV เนาะเพราะฉะนั้น เธอแล้วมันแบบน่ารักมากเลยอ่ะทำยังไงดีอ่ะ แล้วเขาสามารถที่จะเป็นเป็นเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรที่เราดูได้ตลอดอ่ะ แล้วออมก็คือดื้อดื้อดื้อแต่จริง ๆ อ่ะ แต่จริง ๆ ถ้าถ้าโดนอะไรนะ attack กับเขินมากแล้วเรื่องกรีดน่ะทำยังไงจะไปตามดูทีหลังเนาะแล้วในส่วนของเอออะไรนะ น้องหลิงที่แบบ จะได้กลับบ้านเกิด อุ้ยทำยังไงอ้าวอิจฉาอิจฉาคนที่ได้ไปดู อิจฉาคนที่แบบ ได้ไปอยู่ไกลๆแล้วก็น่ารักทั้งคู่ สวยทั้งคู่ และแน่นอนว่าน้องๆที่อยากจะไปแบบให้ทุกคนรู้จักทั่วโลก คือตอนนี้มันทั่วโลกแล้วนะ ใช่ไหมน้องว่าไหมเพราะว่าตอนเนี้ยซีรีส์คือดังมาก แฟนอินเตอร์เยอะมาก ซึ่งก็จะมีบางบางท่านที่คอมเมนต์ในคลิปพี่จิ๊บด้วยเนาะที่แบบเป็นภาษาอื่น ซึ่งแน่นอนว่าฉันการไม่ออกเหมือนกัน พยายามแปลพยายามที่จะทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็รักในตัวศิลปินของเราไปเรื่อยๆ โอเค เพราะฉะนั้นขอบคุณเช่นเคยสำหรับทุกคนที่ยังติดตามรับชมเป็นเพื่อนกันเนาะส่วนใครที่มีรายการไหนคอมเมนต์ได้เลย เธออย่าเพิ่งน้อยใจ บางคนบอกคอมเมนต์ไปตั้งแต่ชั้นที่แล้ว ไม่ได้ เธอ ฉันไม่ว่า สุขภาพไม่ดีเท่าไหร่ต้องขออภัย แต่อย่างไรก็ตามก็ยังจะพยายามที่จะเก็บ เก็บให้ครบเนาะหรือบางทีก็อาจจะมีอะไรที่ดูแล้ว ก็เดี๋ยวจะคอมเมนต์บอก เดี๋ยวพี่จะก็ตอบว่าเออไหนดูแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย.